เอาทำให้มันเสียงดังตัวเนาะ
มันไม่เสียงดัง
รีบกินเร็ว
ข้าวกินข้าวกิน อร่อยไหม
อร่อย
ไม่มีเสียงเลย
ก็มันไม่เสียงดังอ่ะ
เพราะทำให้มันมีเสียงสิ
คือมันไม่กรอบ
เอ้ยแม่จ๋ากินข้าวนะ เอิ้นเอาไหมแม่จ๋า
อยากโทรหาแม่จ๋า
อ่ะบอกไปในนี้นี่ แม่จ๋ากินข้าว
เล็กอยากโทรหาแม่จ๋า
เอากินข้าวให้เสร็จก่อนจะให้โทร เออเรียกแม่กินข้าวก่อน เรียกแม่สิ
แม่จ๋ากินข้าว
อ่าเก่งมาก
สวัสดีเอิ้นได้
แล้วกินข้าวกับอะไร
แม่จ๋ากินข้าวกับอะไร
แซ่บไหม
แม่จ๋าแซ่บไหม
บอกแม่จ๋าเลยเดี๋ยวเล็กไปหานะ
เดี๋ยวไปหานะ อันนี้คือน้ำอะไรเนี่ย
น้ำซุปลูกสดเลย
น้ำซุป
ของใคร
สดร้อนๆเลยลูก
ห้องเล็กน่ะ
อืมเก่งมาก เยี่ยม อืม
บอกแม่จ๋าด้วยอร่อยไหม
แม่จ๋าอร่อยไหม
อืม อืม
แซ่บอยู่
มันเนื้อสดเลยเนื้อสดสด
เจ้าของเป็นผู้กินไหม
เร็ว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 
ชีออก
ทำเวลาหน่อยลูก
เอาเล็กรีบกิน
อืม
แม่จ๋าหิวข้าวเร็ว
แม่จ๋า ไป
ๆโอ้หยิบแล้วก็เอาใส่ปากโลดหยิบใส่ปากเลย โอ้
อย่างนั้นได้ดีแล้ว
เยี่ยมมาก
อร่อยไหมครับ ทำอย่างนี้ด้วย อเล็ก อืม